สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเชฟหนึ่งในรายการที่มีชื่อว่าช่างภาพที่ทำอาหารได้นิดหน่อยนะครับผมวันนี้เราจะมาทำ แกงกะหรี่สไตล์เด็กหอกันนะครับ เริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับเตรียมวัตถุดิบกันก่อนวัตถุดิบเราจะมี แอปเปิลนะครับผม1ลูกโตๆแต่เราใช้ไม่หมดหรอก แล้วก็ หัวหอมนะครับอันนี้ผมหั่นไว้แล้วส่วนหนึ่ง กระเทียม3กลีบปกติจะไม่ใส่แต่ผมใส่เพื่อความหอมนะครับแล้วก็ potato หรือมันฝรั่งนั่นเองนะครับ วันนี้กองเราดูเงียบๆเนาะไม่มีใครถามอะไรเลยอ่ะ อันนี้แครอทนะครับใช้แค่1หัวพอเพราะว่าคนกินเกลียดแครอทนะครับ และที่สำคัญก็คือก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปนั่นเองครับผมจะไม่บอกว่าแบรนด์อะไรนะ SN อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมใช้เป็น Extra Hot นะครับ วันนี้จะมีครอกเก้เสริมเข้ามาด้วยนะครับผมก็เลยซื้อกระหล่ำมาด้วย นะครับผม ติดมาด้วยนิดหนึ่งอ่ะเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับหั่นหอมก่อนเลย
ต้องเดินด้วยกันต้องเดินด้วย
ไม่มีใครถามอะไรเลยเหรอ
เชฟมีแฟนยังคะ
เชฟฮะได้เหรอเชฟมีแล้วครับเชฟมีแล้วเชฟมีแฟนแล้วครับ
นี่เราต้องหั่นแบบยังไงครับ
หั่นเป็นเต๋าเล็กๆฮะ
อ๋อพอดีลูกเต๋าผมไปเล่นไฮโลอย่างเดียวครับ
อุ้ย ไอเราก็จะพาติดเหลืองอย่างเดียวเลยพี่ค่อย หั่นไม่ต้องละเอียดมากนะครับหรือว่าใครชอบละเอียดละเอียดไม่เกลียดกระเทียมก็ สามารถหั่นให้ละเอียดได้เลย ผมใช้แค่ประมาณนี้พอ ผมก็จะปนกับหอมไปเลย ว้าวไม่มีใครเห็นนะครับก็จะหั่นแครอทของผม แครอทของผมจะไม่หั่นแบบ สวยๆเท่าไหร่นะครับของผมจะหั่นอย่างนี้ไปเลย กินได้ก็กินนะครับกินไม่ได้ก็เททิ้งไป ก็จะผ่าครึ่งก่อนทางยาว ชึบ ผมก็จะ รวมไปกับแครอทเลย
ถ้าไม่มีมันฝรั่งหรือแครอทนี่ใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันไม่ใช่แกงกะหรี่ครับ ไม่ใช่แกงกะหรี่เลย ถ้าไม่มีมันฝรั่งกับแครอทเนี่ยผม
แล้วที่ใส่กระเทียมนี่เป็นแกงกะหรี่หรือเปล่า
ไทยๆไง ไทยๆไง แกงกะหรี่แบบไทยๆอ่ะ
เปลี่ยนจากมันฝรั่งเป็นมะม่วงอะ
มันจะแซ่บโพดครับ หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ กะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บ พี่ของผมรายการเด็กนะพี่ โอเค ก็แอปเปิลแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ อันนี้ของผมไปซื้ออยู่รถเข็นขายผลไม้ มันก็จะได้แบบไอ้นี่หน่อย ได้ไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่อะครับผม มันก็แบบพอได้ ลองชิมดูไหมฮะ
แสบเลย
ช่างภาพเป็นไงฮะ หวานไหมฮะ
สุดยอดครับ นี่อันนี้แค่แอปเปิลนะเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ย
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว แอปเปิล ก็แอปเปิลลูกนี้ก็ 20 บาทเองนะครับผม
ของฟรีสุดยอดเลยอะ
แอปเปิลนี่ก็พยายามหั่นให้เล็กที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาละลายได้ไวๆ ของผมก็จะหั่นคล้ายๆเฟรนช์ฟรายก่อน
ใช้ผลไม้อื่นแทนแอปเปิลได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างสาลี่ก็ได้ ยังใช้สาลี่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ถ้าอยากหวานๆก็ไปสาลี่เลย <laughs> อุปสรรคเยอะจังเลยครับวันนี้ ชีวิตผมเนี่ย
มาแต่ฝน
ชายผู้มากับฝนจริงๆ ไม่ต้องใส่ใจนะครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพขนาดนั้นนะครับ ของผมก็จะหั่นตามที่ผม
กล้อง speed and action.
ครับผมเมื่อกี้ก็เราก็พักกองกันไป เนื่องจากมี ความผิดพลาดกันเล็กน้อยนะครับ ฝนตกด้วยนะครับผมก็กลับมากันต่อเลยถึงขั้นตอนการ เอา หอมลงไปผัดนะครับ หอม นะครับกับกระเทียมเนี่ยผมเอาใส่รวมกันไว้แล้ว แล้วก็ของผมอ่ะจะผัดแอปเปิลกับหอมลงไปด้วยกันเลย เพราะฉะนั้น เราอย่าเปลืองจานอย่างนี้นะครับ อยู่ที่หอเราสับๆแล้วปนๆไปได้เลย เราไม่ซีเรียส อันนี้คือแอปเปิลนะครับ แอปเปิลผมใช้แค่ครึ่งลูก อีกครึ่งลูกก็ช่วงพักกองเมื่อกี้ก็ได้หายสาบสูญอันตรธานหายไปกับอากาศเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใช้เวลาผัดไปสักพักใหญ่เลยให้มันทุกอย่างมัน งวดลงไปนะครับ หรือว่าให้มันเป็นสีที่เกือบจะไหม้หรือว่าคาราเมลอะไร caramelization อะไรสักอย่างนะครับ ภาษาเชฟเขาพูดกัน เราก็อยากเท่บ้างก็เลยพูดตามนะฮะ พยายามแผ่ๆออกไปนะครับ ให้มัน ไอ้นี่ อ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเริ่มเป็นสีเริ่มอะไรสีเริ่มขึ้นมาแล้ว เราจะผัดต่ออีกสักนิดนึงนะครับผมสักหน่อย จริงๆก็ปกติจะใช้เนยนะครับผมในการผัด แต่อันนี้ผมใช้น้ำมันพืชเลยในการผัด พอได้ประมาณนี้แล้วผมก็จะเอาสต๊อกไก่ที่ผมเตรียมไว้นะครับ มาใส่เลย อันนี้ผมแอบต้มไว้ตอน ฝนตกเมื่อกี้นะฮะ เป็นสต๊อกไก่ที่ยังไม่ได้กรองอะไรเลย ผมก็เทใส่ลงไปเลย ใช้ประมาณ 700 ml นะครับ
XL ได้ไหมครับ
ฮะ2XL แล้วกันพี่ ในระหว่างที่รอมันเดือดนะครับ ผมได้หมักไก่ไปแล้วนะครับ ไก่ผมทำเป็นชิ้นไปละ เป็นชิ้นไก่แบบ คาราโอเกะนะครับผม เราจะทำไก่ทอดด้วย
อะไรนะ คาราโอเกะ
<coughs> คลอกเก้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 
นะ อ๋อเลกเก้
เลเก้สกา
ครับชอบ
ชอบเลยเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นชิ้นไว้แล้ว ก็จะมีหมักเปียกไว้แล้วนะครับผม เราก็จะชุบแห้ง 1 เปียกและ 1 แล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังแล้วค่อยทอดนะครับผม มันเป็นผมทำชิ้นค่อนข้างเล็ก มันจะสุกไวอยู่นะฮะ อันนี้หมักไว้ละ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง การหมักก็ไม่มีอะไรเลย ก็แค่แป้งทอดกรอบกับ ฝาเขียว ไม่บอกฉลากนะครับผม แล้วก็พริกไทยที่ทุกคนก็รู้แน่ๆว่ามันคืออะไร แต่ผมฉีกออกไปแล้วนะครับผม แค่นั้นเลย นี่คือการหมัก แล้วก็น้ำเปล่า ยิ่งเป็นน้ำเย็นยิ่งดี มันจะยิ่งกรอบครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม ทีนี้ก็จะได้ประมาณนี้ละ เครื่องเทศ พวกหอม พวกอะไรก็เริ่มละลายหมดแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการ ใส่ผงกะหรี่ลงไปได้เลยนะครับ ของผมจะใส่ผงกะหรี่ก่อนนะ ส่วนบางคนอ่ะเขาจะใส่พวกผักก่อน แต่ผมชอบแนวนี้มากกว่า เพราะว่าผมอยากได้รสชาติของแกงกะหรี่หรือผงกะหรี่เนี่ยเข้าไปนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปหมดเลยทั้ง 1 ก้อนนะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็คน ขั้นตอนนี้อย่าลืมลดไฟลงนะครับ ถ้าไม่คนไหม้แน่นอนต้องคนนะครับ ดีหน่อยวันนี้ไม่มีใครเล่นมุกมนุษย์ ก็คนไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงผมจะไม่ตุ๋นเนื้อสัตว์ลงไปด้วย แกงกะหรี่เนี่ยต้นฉบับเนี่ยเขาจะทำไว้เป็นหม้อใหญ่มากๆเลยครับผมแล้วก็ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ซึ่งมันเป็นความจริงครับยิ่งอุ่นนานยิ่งอร่อยครับผม ทำวันนี้กินพรุ่งนี้นี่ยิ่งอร่อย
ทำไมเหรอคะ
รสชาติมันจะเข้าเนื้อเข้าผักครับผมรสชาติมันจะซึมเข้าไปในนั้นแล้ว แล้วก็ผักก็จะละลายไปเรื่อยๆก็จะ เราก็เติมผักที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม
ครับผมก็ผ่านกันมาแล้ว7นาทีผักเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยน้ำเราก็งวด ไปในระดับหนึ่งนะครับผักก็สุกแล้ว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการเอาขึ้นเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไม่ปิดแก๊สเพราะว่าเราจะทำอันอื่นต่อ ก็จะพักไว้ก่อน อันนี้คือหม้อทอดนะครับเพราะว่า หม้อใหญ่เปลืองน้ำมัน แต่ถ้าใช้หม้ออย่างนี้ต้องจับดีๆหน่อยนะเพราะว่า นั่นนะ ยกขึ้นแล้วค่อยเทน้ำมันนะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยให้น้ำมันร้อนเราก็มาทำอันอื่น ทีนี้เราก็ปล่อยให้น้ำมันร้อนเราก็มาทำอันอื่นรอ
แล้วโคโลเกะนี่จะสอนไหมคะเชฟ
คาราเกะนะครับทำไม่ยากนะครับก็ไก่คลุกแป้ง ไม่ถนัดว่ะขออนุญาตนะครับล้างมือแล้วไก่คลุกแป้งแล้วก็กลับมาชุบเปียกอีกทีนึง
ล้างมือตอนไหนคะ
ล้างแล้วครับ
ตอนไหน
ก็ตอนเมื่อกี้แหละครับผม
อ๋อนึกว่าเมื่อวาน
แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปัง พอน้ำมันเดือดนะครับเราก็เอาคอกเก้ลงได้เลยแต่ตอนนี้เรายังไม่เอาลงเพราะว่ายังไม่เดือด ทำให้มันเดือดหน่อยครับขออาสาสมัครหน่อย
ไอ้ควยไอ้สัตว์
แม่มีแต่คำที่ออกอากาศไม่ได้ทั้งนั้นเลยโอเคนะครับ
มึงจะเอาไหมล่ะ
ก็
อันนี้จุ่มครับ
อย่าเลย เราก็เอาแป้งที่ติดมือเราเนี่ยโยนลงไปเลยถ้ามันลอยขึ้นนะครับก็แปลว่ามันร้อนแล้วแต่ถ้ามันยังจมอยู่ก็แปลว่ามันยัง ไม่ร้อนนั่นเอง
แสดงว่ามันหนัก
ใช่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  อะไรวะเนี่ย เราก็ต้องให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะครับถึงจะเอาลงได้
ร้อนแล้วลอย ร้อนจัดเป็นยังไงอะ
ร้อนจัด ไม่ถามอะไรเนี่ยกลับ ร้อนจัดนะฮะ มุกเบามากเบาแบบเบาเบาแบบเบาเลย
ขอประวัติความเป็นมาของแกงกะหรี่นะครับ
แกงกะหรี่นะครับมัน จริงๆแล้วอ่ะหลายคนเข้าใจผิดว่าแกงกะหรี่เป็นของญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วแกงกะหรี่คือของอินเดียนะครับผมจุดต้นกำเนิดของมันจริงๆคืออินเดีย เครื่องเทศหลายๆส่วนก็เป็นเครื่องเทศของอินเดียนั่นเองนะครับ
ครับ ผมเคยดูไอเจปังอยู่ครับ
เจปัง ผมว่าน่าจะเข้าใจผิดจากเจปังเนี่ยแหละคนหนึ่งอ่ะ
เลยถ้วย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 
มี อุ้ย ไม่น่าเชื่อเขาปอบเป็นด้วย
เลยถ้วยเลยถ้วยเลยถ้วย
ผมเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งครับเส้นมันนุ่มมาก
ฮะ มาม่าหรือเปล่า
ราเมน
โอเคครับพอ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็เอาลงได้เลย
คาโลเกะกับเทมปุระต่างกันยังไงอะ
เออ
อืม ไม่